เคยเห็นน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ที่ไหน
อยู่ตั้งงานนี่แหละ
อยู่ที่อยู่ที่ตลาดนัดตรงไหนแม่
โอ้
ตลาดนัด
ตลาดนัด
หน้าที่ว่าการนะครับเออปีเมื่อปีที่แล้วเอง
อ๋อ
ผ่านมาหมาดๆเพิ่งปีเองนะ
แม่นบอก
ใช่อุ๋งอิ๋งเพิ่งมาขึ้นสาวน้อยได้ปีกับอีกสองเดือนเองสองสามเดือนเอง ก่อนหน้านั้นปีนึงอุ๋งอิ๋งก็จะมาขี่ซาเล้งอยู่ในแถวนี้แหละเราตลาดนัด
สาวน้อยแพงครับแสดงอยู่ที่
แต่ว่า
บ้านตูม
แล้วหนูขี่อะไร
อ้าวอุ๋งอิงออกแล้ว
เออลืมบอกเนาะ
เห็นป่ะ
มันเป็นเคสมันเป็นเคสอะไรเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
โอ้ ย
พี่น้องไปทั้งหนองโมโหได้มากูอีกเขามาแล้ว
ใช่เพราะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวนะครับอยากจะเจอหน้าสวยๆใสๆแบบ
ครับ เออ
เออสบู่สมุนไพรมันต้องรีบมาดูหน้าอุ๋งอิ๋งเลยนะครับเพราะนั้นท่านใช้
ใช่ใช้ประจำ
มันบอกไงบ่
ประจำอุ๋
ครับ
ผมกำลังเพิ่ง
งอิ๋งใช้ประจำเพราะว่าใส่ตู้เย็นได้
เออ
ใส่ตู้เย็นว่ามีบูด
ว่า
อ่า
เออกับสบู่ก่อนพอดีพอดี
ว่าว่า ว่าเป็นขนอดิ
ถามลูกสาวเลยว่าคืออย่าง ไปใส่ไว้ดิ
คืออย่างคืออย่าง
จ้า
ไว้เถอะไว้แต่ใส่ต้ม ต้มไก่
บอคือลาลืมลานึกว่าแต่มันคืออันนั้นมันคือคานออีหลีนะ
เสิร์ฟ เราเราเสิร์ฟมาว่าเสิร์ฟเรา
อ๋อ
เอากิจกรรมข้างในนี่มีอะไรบ้าง
กิจกรรมวันนี้ที่บอกเปิดไฟก็คือกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
อ๋อ
มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นท่านไปตามร้านค้าร้านขายไปตามตู้แช่ร้านสะดวกซื้อตู้ไปเวียนมาขายขวดละ
สิบบาท
สิบบาทนะครับวันนี้เราแจกฟรีเราไม่
ขาย
ขาย
เอายังไง
เราจะแจกฟรีนะครับเราไม่
ขาย
ขาย
เอายังไงเนี่ย
สรุปเราจะขายหรือแจกฟรี
ไม่
ไม่
ก็พูดให้มันต่อกันวันนี้เราไม่ขาย
ไม่ขาย
เราไม่ขายเราแจกฟรีอายุ
อ่า
สิบแปดปีขึ้นไปค่ะ
ต่อแถวไปรับเรื่อยๆนะครับกับบูธงานของเราหนุ่มหล่อๆยืน
ลุกเลย
ลุกเลยนะครับ
แต่ว่าเขาแถวให้เป็นระเบียบเด้อพี่น้องเด้อคันว่าเขาแถวบ่แจก
แมน
เพราะว่าคน
ยาสัก ยาสักยุงยาสักคือบ้านเมื่อวานนี้
แมน
เพราะว่าแจกบัตรกันแล้ว
เออ
ลูกหุ่ม
ออกเลย
มันหุ่มแล้วไปมาพนักงานแจกก็ได้ที่เราบัดนี้
ยักษ์สีแจก
มือ
เข้า
ให้
สองมาจังสี่
แถวเข้าแถวครับเข้าแถว
เอาไปมาตกหวยอยู่จังสี่บัดนี้เนี่ยพนักงานแจกก็ได้เพราะว่าค่าคุมขวดระยะมันสร้างมาล่ะเพราะนั้นพี่น้องบ้านเฮาเลี้ยงแถวไปดีๆเด้อ
เออ
ต่อแถวกัน
อายุสิบแปดปีขึ้นไปอ้าวอุ้งอิงเพลงนั้น
ครับผม มีเยอะเลย
เบิ่งข้างคุณเบิ่งข้างคุณหัวที่ไหนเอาเบิ่งข้างคุณ
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
ก็จะเป็นอย่างไร
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีด้วยล่ะ
ก็จะเป็นอย่างอุปานระเบิด
นี่เขาเจ้าเห็นว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อแถวเลยพี่น้อง
คันมองดี
เออ
เออ
พ่อๆนะครับตามร้านค้าทั่วไปมีจำหน่ายนะครับสำหรับโสมโอที
ร้านสะดวกซื้อ
อยากให้อร่อยก็ แก้วน้ำสักแก้วมันว่าห่อนๆจังสิใส่ก้อนน้ำแข็งลงไป
ครับ อ่า
อ่า
เติมโซดาลงไป
ครับ
เติมโสมโอที่ลงไป
อืม
ดื่มแล้วจะได้ทั้งความเย็นความซ่าของโซดาและความหวานของโสมโอที
แม่นแล้วครับ
ครับ
แซ่บสิ แต่ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนะ
ใช่
เป็นยังบอกสองขวดนะ
เพราะถ้าสองขวดเกินสองขวดมันจะเป็นสามหรือสี่ขวดทันที
ใช่
เออใช่เออ ไม่ใช่ ถ้าเกินสองขวดเข้าไปมันจะทำให้มันบีบหัวใจ
หัวใจ หัวใจเต้นเร็วนะครับเอออีหลานจะไปกินนะเพราะว่าอุ๋งอิงยังไม่ถึงสิบแปดปียังกินไม่ได้
ใจเต้นเร็วเพราะว่ามี
โอ้ยเจ็ดสิบแปดเลยได้พ่ออีกบ่หลาย
นะครับ เออให้มันหอดกรกฎาสักก่อน
เออเออ
เกินกรกฎาหนูให้กิน
สิกินไรไปไหนเดี๋ยวนี้
เออ ขั้นแขวตัวเห็นมูกินมันอายุวันนั้นได้พ่อเดี๋ยวถึงกรก
เออ
ฝากมืออื่นฝากผลงานเพลงใหม่พอโจในเด้อ
ฎา
อ่า
จ้าผลงานเพลงหัวใจคิดฮอดค่ะ
เออ
วันที่แปด
บ่
เริ่มจากเริ่มจากเก้าโมง
แมนค่ะ แมนกับนางเอกนี่แหละค่ะผู้นี้ละค่ะ
ผู้ใดนั่งเอกเธอ
ผู้นี้ละเนาะ
ว้า เรื่องสวยเรื่องเป็นตาหัก
ในเลียงไปเห็นอย่างเอาในเลียงไปเห็นอย่าง
เออ
จ้า
ได้เรื่องไปที่ไหนก่อน
ในเรื่องอะไรไปทำอะไร
จับในโทรศัพท์แล้ว
ฮัลโหล
โทรอย่างเงี้ย
โอ้โทษหาผู้เบา
สวัสดีจ้าดิ
อ่า
อ๋อคือฮอด
เอามือเศร้าสามเศร้า
สาวโมงเสา
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าให้อย่าให้พอโจหนาลาเด้อ
ครับ อยากให้พ่อโจนาลาอุ้ยบนบลาดอกนางเอกสวยอยู่
ครับ เออ
นางเอกเป็นตาฮักอยู่
เออ
อ่า
อ่ะมาฟังเพลงนี้ครับ
ผู้บ่าวคนแรกก็แค่อกหักก็เห็นกันคักโอได้ก็ได้หากที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บัดนี้ ขอบพระคุณหนึ่งพันหนึ่งล้านวิวนะคะผลงานเพลงใหม่ค่ะผู้บ่าวคนแรก พ่อมาจ๋า เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำให้ดึงจองจับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขผัดมาออกโตกับไอายมีคนใหม่แบบบ่เงินกันหัก ไอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอายก็แซวนี่ งายทองปังงางบ้านผู้ฟองนาหานหมอลำใจคือไอายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกกะแห่โมหักกะเหตุกันหักโอดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใจและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกให้แม่พุ่นตี อายละปีผากลางย่างนี้โอ้ย น้อ งชาย สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดนำเด้อจ้า งายทองบางงา ปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แพ้อกหักก็เหตุการณ์หักโอดอายก็ได้หักพี่น้องโอนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกให้แม่บุญที อายละปีปากกังจางดีโอ้ยยิ้มน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้หักเลย โอ้ คือเสียใจ แท้นอ
เออ